คุณไม่ไปได้ไหมอ่ะฉันขอร้อง
กราบสิ ก้มลงกราบแล้วอ้อนวอนขอร้องเพื่อผมจะเปลี่ยนใจ
พี่เค
เป็นยังไงบ้างฝน พี่เห็นฝนไม่มาทำงานหลายวันอ่ะ พี่เป็นห่วง
ห่วง พี่เคเป็นห่วงฝนเหรอคะ ห่วงทำไมคะ
ฟ้าเล่าให้พี่ฟังว่า แฟนฝนมีคนอื่น พอฝนจับได้ก็เลยทะเลาะกันอ่ะ วันนี้วันหยุดพี่ก็เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง
เฮ้ย นี่ฉันบอกกี่ครั้งแล้วอย่าทำตัวน่าเบื่อฮะ
แต่ฉันเป็นเมียคุณกรทำไมคุณต้องยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
ฟ้าก็เป็นคนอื่นที่ไหนอะฝนเขาเป็นเมียผมเหมือนกัน
ทำไมคุณต้องยกย่องผู้หญิงคนอื่นเป็นเมียด้วยทั้งๆที่เราแต่งงานกันแล้ว
แล้วมันต่างกันตรงไหนละฝนเมียก็คือเมียผมจะมีกี่คนก็ได้ถ้ามันยอมรับกันได้เนี่ย
แต่ฝนรักคุณกร
รักก็ดี ไว้ผมจะแบ่งเวลามาหาคุณแล้วกัน
กรคะ คุณไม่ไปได้ไหมอ่ะฉันขอร้อง
กราบสิ ก้มลงกราบแล้วอ้อนวอนขอร้องเพื่อผมจะเปลี่ยนใจ เดี๋ยวสิ ดี เชื่องแบบนี้ดี ไว้ผมจะกลับไปคิดดูนะ ว่าจะเอาเวลาไหนมาหาคุณ
ฝนไม่เป็นไรแล้วอะค่ะ
ดีแล้ว เออนี่ พี่ซื้อน้ำเต้าหู้ปลาทั้งโกะมาฝาก เราไปกินกันนะ เดี๋ยวจะเย็นซะหมด
ขอบคุณนะคะสำหรับน้ำเต้าหู้ พี่เคกลับบ้านดีๆนะคะ
พี่ฝนครับ ดูพี่หน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่แปลว่าทำใจได้แล้วใช่ไหม
ชีวิตมันต้องเดินต่อไปอะนนท์ ถ้ามัวจมปักอยู่กับอดีต ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
แต่ผมว่า อาจจะกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่นะ
ฝน พี่ชงกาแฟมาให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เค แต่ฝนทานแล้ว
พี่เคครับ ถ้างั้นนนท์ขอได้ไหม วันนี้นนท์ยังไม่ได้กินเลยอะ
ได้สิ เอาไปหมดเนี่ยแหละ
เอ้ย อุ๊ยร้อน โอ้ย พี่ฝนครับ ตอนนี้พี่ฝนก็โสดแล้ว ไม่คิดจะเปิดใจให้กับใครคนใหม่บ้างหรอครับ
นนท์ หมายถึงพี่เคเหรอ พี่เป็นแม่ม่ายไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อะไร พี่เคอ่ะ ควรเจอคนที่ดีกว่าพี่
แต่พี่เคเขาชอบพี่นี่ เรื่องแบบเนี้ย มันเปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆเหรอพี่
พี่เหนื่อยกับชีวิตคู่แล้วอะ ตอนชอบกันใหม่ๆอะไรก็ดี แต่พอนานไปก็เริ่มออกลาย เบื่อบ้าน เบื่อเมีย ทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจ ทั้งๆที่เราก็เหนื่อยกันทั้งคู่ แต่เมียต้องมาคอยรองรับอารมณ์ผัวตลอด
พี่พูดแบบนี้ เข็ดชีวิตคู่แล้วใช่ไหมพี่
โถเอ้ย นนท์นี่แย่จริงๆเลยอะบอกว่าจะมาเลือกต้นไม้เอง พอถึงเวลาก็ให้พี่เคมาเอาแทน
ไม่เป็นไรเลยฝน พี่อยากมาด้วยแหละ
เสียมอยู่ในสวนนะคะพี่เค เดี๋ยวพี่เคจัดการเลยนะคะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ไหนพี่กรณ์บอกว่าจะเลี้ยงฟ้าให้อยู่สุขสบายไง แต่นี่อะไรมาเกาะฟ้าอยู่เป็นเดือนๆแล้ว
เฮ้ย แล้วนี่มันไม่สบายตรงไหนเนี่ยเงินก็มีให้ใช้ไม่ขาดมือ
แล้วไหนพี่กรณ์บอกว่าจะหย่าและแบ่งสมบัติกับเมียไง
ฟ้า เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาวางแผนให้มันรอบคอบ
น้ำค่ะพี่เค
ขอบคุณจ้ะ หืม หัวเราะอะไรฝน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะฝนแค่สงสัยอะค่ะพี่เคขุดดินแต่ทำไมเลอะที่หน้า
เหลือหน้าเหรอ แป๊บนึง หมดยัง
มาค่ะเดี๋ยวฝนเช็ดให้ มองอะไรคะพี่เค
วันนี้ฝนสวยจังนะ
ฝนว่าพี่เคไม่ต้องทำแล้วดีกว่าเดี๋ยวฝนขุดเองค่ะ พี่เค ขอโทษค่ะเลอะหมดเลยอ่ะ
ไหวปะเนี่ย พี่ช่วยเปล่า
ตกลงจะเอายังไง จะหย่า แล้วแบ่งทรัพย์สิน หรือจะให้ฟ้อง
นี่แสดงว่ายังคิดไม่ได้ใช่ไหม ถึงคิดจะหย่าพร้อมเอาสมบัติ
ของมันต้องได้ไม่ใช่เหรอ พี่กรณ์ ต้องคุยกับมันให้รู้เรื่องเลยนะคะวันนี้
ฉันคิดดีแล้วจะไม่มีการเซ็นใบหย่าอะไรทั้งนั้น
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยฝน
ที่ฉันไม่เซ็นหย่า ไม่ใช่เพราะว่าฉันอะไรอาวรณ์แกนะไอ้กรณ์ แต่ฉันจะฟ้องแกสองคนที่เป็นชู้กัน นอกจากแกจะไม่ได้อะไรจากฉันแล้ว ฉันยังจะเรียกค่าเสียหายจากแกทั้งสองคนด้วย
อย่ามาขู่เลยคิดว่าฉันกลัวหรือไง
มัวไปอยู่ไหนมาเหรอพี่ คดีแบบเนี้ยรับรองได้ใช้หนี้หัวโตแน่ เรียกมันให้หนักเลยพี่ฝน โดยเฉพาะ พวกเมียน้อยอะ
อะไร ฉันไม่เกี่ยว ฉันมีผัวของฉันแล้ว พวกแกคิดว่าฉันจะเอาไอ้กรณ์มันจริงๆเหรอ
นี่น้องฟ้า แกนี่มันชั่วจริงๆเลย
ช่วยไม่ได้ แกอยากโง่เอง
นางฟ้า
ทีนี้ก็เหลือแต่แกแล้วแหละ เตรียมขึ้นศาลได้เลย
ฝน ยังไงเราก็เคยเป็นผัวเมียกัน เบาได้ก็เบานะ เรามาหย่าแล้วก็แบ่งทรัพย์สมบัติกันก่อนว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่ แกต้องเสียอะไรอีกมากมาย ตอนฉันขอร้องแก ไม่เห็นแกเห็นใจฉันเลย
ฝน จะให้กรทำยังไงก็ได้กรยอมแล้วอย่าให้ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยเนาะ
กราบเท้าแล้วขอร้องฉันสิ เผื่อฉันจะเมตตาแกบ้าง กราบสิ คนอย่างแก ไม่สมควรได้รับโอกาสดีๆกับฉันหรอก อาชีพราชการของแก ก็คงจบที่คดีฟ้องหย่านี่แหละ
ดีแล้วแหละพี่ฝนผัวแบบเนี้ยอย่าเก็บเอาไว้ฉุดให้เราตกต่ำเลยพี่
จ้ะ ขอบคุณสองคนมากเลยนะ ที่อยู่ข้างๆกันตอนที่ฝนอ่อนแอ
ฝน ตอนนี้ก็ไม่มีห่วงอะไรแล้วใช่ไหม ถ้า ต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่จะขอคบกับฝน
พี่เคคะ กว่าฝนจะผ่านมาได้ มันทรมานมากเลยนะคะ ตอนนี้ ฝนอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากทำงานโดยที่ไม่ต้องระแวงเรื่องแบบนี้อีก ฝนคิดว่า ฝนอยู่คนเดียวได้โดยไม่ต้องมีใคร ฝนเบื่อชีวิตคู่อะค่ะ พี่เคเข้าใจฝนนะคะ
พี่เข้าใจสิ
เรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาในชีวิตไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นซ้ำซาก เก็บความเจ็บปวดความทรมานไว้เป็นบทเรียน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้ใจเราแข็งแกร่ง และจำไว้ผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชาย คือผู้หญิงที่เก่งที่สุดแล้ว พี่เคคะ กว่าฝนจะผ่านเรื่องนี้แบบ
พี่เคครับ
ถูกแล้ว
มาได้มันทรมานมากเลย
กว่าฝนจะผ่านมาได้
พี่เคคะ กว่าฝนจะผ่านมาได้ มันทรมานมากเลยนะคะ
ตอนนี้ฝนอยากอยู่คนเดียว
อยากอยู่คนเดียว
อยากอยู่คนเดียวอยากใช้ชีวิตคนเดียว ลืม
ทั้งที่เราต่างเลยทั้งคู่
โอเคค่ะ
แต่เมียต้องมารองรับอารมณ์ผัวตลอดเข้าฝนเลยนะ
ไหนพี่กรณ์บอกว่าจะเลี้ยงฟ้าให้อยู่สุขสบายไงแต่นี่อะไร เอาใหม่
5
เดี๋ยวนะ ไหนพี่กรณ์แต่นี่อะไรมาเกาะฟ้า
มาเกาะฟ้าอยู่เดือนแล้วเดือนแล้ว
วันนี้
ฝนต้องพูดก่อนป่ะ
ฝนมาก่อน
ค่ะพี่เค
ตึงๆไว้นะตึง
ฝน ยังไงเราก็เคยเป็นผัวเมียกันอ่ะ
ใช่ใช่กรทำยังไงได้
อ๋อโอเค
สับสนให้กรทำยังไงก็ได้
โอเคครับจับมือ
เดี๋ยวถึงต้องขึ้น